เดินไปเรื่อย เราจะเข้าไปในป่าตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ เลี้ยวขวา รูปนี้ นั่งอยู่หน้าร้านแตงโม ไม่ทราบอยู่วัดใดกำลังจะติดตามอยู่นะครับ โดยใช้สำล้อเป็นยานพาหนะในการขน กับข้าวที่คนใส่บาตรมา ครับนี่อีกรูปนะครับ กำลังติดตามอยู่นะครับ ข่าวว่าอยู่ทางวัดไก่เขตบางอำเภอบางปะหัน ได้ของเยอะแต่เลือกแต่ของดีๆใส่ย่าม แล้วก็ เดินแวะไปเรื่อย เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ แปดโมง สี่สิบห้านาที ก็ยังเดินไปเรื่อย แต่ในบาตรไม่มีข้าวแล้ว หลังจากเอาอาหาร เอาอาหารให้กับอาแปะคนหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ก็ เตรียมเดิน รับปัจจัยจาก จากอาแปะ แล้วก็ เดินต่อ ตอนนี้ก็เตรียมตัว มอเตอร์ไซค์รับจ้างมารับ หน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดอ่างทอง ดูที่จะไปไหน มุ่งหน้าแยกเลี่ยงเมือง เส้นไทยเลยอน เลี้ยวซ้ายออก ไปทางโลตัส มุ่งหน้า อำเภอบางปะหัน ไม่ใช่วัดไก่ครับ ชาวบ้านเขาบอกว่า อยู่วัดจำวัดอยู่วัดไก่ แต่นี่ขับเลยไปแล้วนะฮะ <coughs> ขับเลยมาแล้วก็ชะลอ อ๋อวัดดอกไม้ วัดดอกไม้
ในฐานะที่หนูเป็นแม่ค้านะคะ ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในตลาดมากกว่าบ้าน หนูเห็น พวกเราศาสนาพุทธ ก็เกิดความเสื่อมศรัทธากับพระที่ทำตัวไม่เหมาะสม พวกเราเนี่ยมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกันในทุกๆวัน หนูเห็นว่ามัน ไม่ถูกต้อง
ตายบานเลย
จึงอยากจะให้ทางหน่วยงานทางราชการผู้ที่เกี่ยวข้องลงมาดูค่ะ
มันแรงให้
ไม่ว่าจะเป็นพระที่ยืน หรือพระที่นั่ง
ไม่มีฝนไม่ตก
หนูเห็นว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ไม่ควร
ฮะ
พระ ที่รับบาตรจะต้องเดิน
ไม่รู้จะทำไงเลย
แต่หนูเข้าใจบางองค์ท่านอาพาธบางองค์ท่านเดินไม่ไหว เราก็อนุโลมได้แต่บางสิ่งบางอย่างเกินไป
นั่น
เกินที่ศาสนาพุทธเราจะรับได้ค่ะ
เออ ทางประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนเห็นแล้วก็ ละอาใจคือ มันไม่ใช่การ มาบิณฑบาต เป็นการทำธุรกิจ รูปแบบหนึ่ง ผมก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วก็ไม่มีความตอบสนองกลับมาจาก สำนักพระพุทธหรือทางเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดก็เงียบ มันเหมือนกับเขาเขาเขาไม่ทำกันเอง คือคือคืออยากจะให้ทางรัฐบาลได้เข้าลงมาดูแลและสำนักสงฆ์เนี่ยออกมาดูแล เพราะว่าต่อไปถ้าคือเป็นอย่างนี้เรื่อยๆอีกหน่อยศาสนาพุทธมันจะเสื่อม ก็ต้องฝากด้วยแล้วไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดมาหลายเที่ยวแล้ว